นี่เลยทุกคนนี่เราก็จะเป็นการตัดเสร็จแล้วของเรานั่นเองเราจะเป็นอันนี้จะเป็นข้างหน้าแล้วก็จะมีตรงนี้เลยนี่เลยจะเป็นของเรานี่เลยแล้วก็จะมีต้นคริสต์มาสเนาะต้นคริสต์มาสนั่นเองเนาะอันนี้เมื่อวานเราจับฉลากไปแล้วนะทุกคนเราก็เลยจะไม่มีของขวัญเนาะอันนี้จะเป็นวันที่เราเคาท์ดาวน์แล้วเนาะเดี๋ยวเราจะไปดูตรงต่อไป นี่เลยทุกคนนี่ประมาณนี้นะจ๊ะอันนี้จะเป็นสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะวันนี้ช่องkokus channel ค่ะวันนี้เราก็จะมาเริ่มกันในงานปีใหม่ของเราเคาท์ดาวน์วันนี้นั่นเองนะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่กับการ สวัสดีปีใหม่ 2023 ของเราด้วยนะทุกคนก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนด้วยนะคะวันนี้เราจะมีเคาท์ดาวน์กันด้วยเนาะนี่เลยก็จะมีคนข้างหลังอยู่ข้างหลังเรานั่นเองเนาะ ขอ Happy Birthday ทุกคน ก็ขอ Happy New Year 2023 ขอสุขสันต์วันปีใหม่ทุกคนด้วยนะคะทุกคนแม้ จะทำคลิปออกมาให้ดีที่สุดแล้วนะก็ตัวชาแล้วเราก็เดี๋ยวเราจะมี อะไรกันต่ออาจจะรอดูกันอีกทีนะคะทุกคน ก็ Happy New Year ทุกคนด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในปีหน้านั่นเองเนาะมีคลิปปังๆแน่นอนน่าจะ ตะแดนก็คือเรามาโผล่ในวันที่ 1 มกราคม 2023 นะครับเมื่อคืนก็คือเที่ยงคืนใช่ไหมเราก็เคาท์ดาวน์เสร็จแล้วเราก็จุดพลุแล้วก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนดูมากเดี๋ยวเราก็จะมีถ่ายคลิปมาแปะไว้ให้ทุกคนได้ดูนะครับแล้วก็คือเราก็จัดกับทีมงานด้วยเนาะเราก็เลยจะมี แล้วก็มีอย่างของอะไรต่างๆสนุกสนานกันแน่นอนแล้วก็เราก็จัดเตรียมที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับเพราะปีไปเป็นงานปีใหม่เข้าดาวปีหน้านะหนึ่งแล้วเราก็จะทำคลิปให้ทุกคนได้ดูในวันปีใหม่ของเรานั่นเองครับกับไม่ใช่ ขอไปเราจะทำให้ทุกคนทำคลิปออกมาให้ทุกคนได้ดูอีกทีนะอีกนะคะทุกเยอะๆเลยเนาะก็ขอติดตามกันไปนานๆนะครับทุกคนก็ขอให้ทุกคนมีความสุขด้วยนะครับดูคลิปไว้ก็ให้มีความสุขกันเยอะๆนะจุ๊บๆๆๆบ๊ายบายใกล้นี่ก็ลาแล้วกันนะครับสวัสดีปีใหม่ 2023 นะคะ